คลิปนี้มาชมภาพสวยๆของแบยุนคยอง ในบทชินโซอึน จากเรื่อง The King's Affection ชินโซอึนในเรื่องเป็นลูกสาวคนโตของขุนนางชั้นสูง เสนาบดีชินยองซู ซึ่งเป็นเสนาบดีกระทรวงบุคคล เธอเป็นผู้หญิงที่ซื่อสัตย์และกล้าหาญ ในตอนที่ 10 ของเรื่อง เธอต้องเข้าคัดเลือกชิงตำแหน่งชายาขององค์รัชทายาทอีฮวี แต่เธอก็ไม่ได้อยากได้ตำแหน่งนั้นนะคะ เพราะเธอแอบรักจองจีอุนพระเอกของเรื่องนั่นเอง ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ต้องติดตามชมในซีรีส์เรื่อง The King Affection ค่ะ ฝากผลงานของแบยุนคยอง และซีรีส์เรื่อง The King Affection ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ